ฝากความคิดถึงไปถึงคนทางนั้นว่าคนทางนี้คิดถึงนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
จิ้วจิ้ว ม่อนพี่ถามอะไรหน่อยดิม่อนหายไปไหนมาตั้งหลายวัน
โอ้ถามตรงประเด็นเลยเหรอครับ
อืมม่อนหายไปไม่เล่นเกมกับพวกพี่เลยคือมันเศร้ามากหายไปนานเลยอะม่อนอะ
ไม่นานครับสี่วันนี้
นานในสัตว์
เออไอสัตว์ได้ยิน
ทุกคน ทุกคนแบบนึกว่าตายไปแล้วอ่ะม่อนมันไม่ยอมเล่นเกมกับหนูเลยพี่มัน on มัน on L L หนูทักไปชวนก็แบบไม่ตอบหนักขวา
ได้ยินไหมหนักขวาเออมึงเคยได้ยินอะไรไหมแชทหนักขวาเฮ้ยไอสัตว์ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรพิมพ์ไปโคตรยาวไอสัตว์ซ้ายแม่งพิมพ์มาประโยคเดียวอือโอเคกูพิมพ์ไปเกือบสิบไอสัตว์เดี๋ยวกูตบพวกเหี้ยเนี่ย
ใจเหรอ
จังไรจัด
เออไอเหี้ยจะลงจะไรไอเหี้ยไอสักกระเบือเรือรบ
ได้เลยครับเลือกเลยครับผม
มีอยู่แค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เออมันมันมันไปทำอะไรก็ทำเหอะไปไปมันมันมันอยากทำอะไรก็ทำเหอะไป
เออแค่มีประโยชน์ก็พอ
แต่รู้สึกว่าเหมือนจะ
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยดีกว่าเอ้าพี่หนูสายพูดโอ้ดูเรา
แป๊บนึงนะไอ้เหี้ยนี่เราแก๊งเรานี่มันเติบโตมาอยู่กับครอบครัว toxic หรือว่าได้ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ฟังแต่ละอย่างไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยกู toxic ด้วยเนี่ย
บูลลี่กันอ่ะดูดิ
เออก็สมควรเนี่ยมึงอ่ะอ๋อโทษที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  เฮ้ยลืมซื้อของทุกอย่างเลยอ้าว
บีเงียบเลย
เดินใช้เอเอ smoke เอ smoke smoke แล้ว
เหี้ยพ่อปู่
มันหลอกอ่ะไม่กิน
ยังไม่เข้าเลย
เหมือนหลอกเหมือนหลอกใช่ไปเก็บลูกแก้ว
ซับซับ
โอ้โหพี่ผม
โอ้ยกูโดนทุกอย่างเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยทีมนี้มันจริงจังจังไว้สัตว์ได้เซตเป็นแผนแล้วว่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนอะไร
ก็สิบ
เจอไอ้สปินโน่เอ้ยไอ้มันแรงมันเยอะจังอะห้องเนี้ย
ไอ้แมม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 กูซื้อเอารอมาไหวแน่นอน รวยจัดเลยเดี๋ยวพี่ยิงตรงนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวพี่แดกกลับเห็นปะ
ผมแปดผมแปด
เออ
แปลกๆคือพี่มีแดดหรอ
ใช้เงินซื้อเฮ้ยไอ้นั่นเอารอ
ไม่เอาหรอกเอ้ยเอาเอาจริง
ไป
ทางข้างในเลย
กลางทางประตูไอ้ไซเฟอร์หลังซ้าย
โอ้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 
โอ้โอ้เอารอเอาเรา
เฮ้
ยสวยพี่อาร์ตอาร์ต คือถ้าบอกเขาเนี่ยรู้จักคู่หูดูโอ เอ็ม ไอ ที เก่าปะ
จากว่าศาสตร์ เอ็ม ไอ ที เอส อาร์ วาย เอ็ม
เออไอ้เหี้ย
บีเมน
โหแล้วกูเจ็บ
อุ้ยกันเข้าไปแล้ว
โอเคโอเค
โอ้ timing ไอ้เหี้ย
โอ้เหี้ยอยู่ซ้ายกู
เฮ้ยโปโปโปล็อกเมื่อกี้
ชัดเจนเลย
ใจเย็น
เฮ้ย
กระโดดโฉบด้วยเหรอ
เออไอ้เหี้ย มาเด็เหี้ยมาเด็เหี้ย
เพราะตรงเอแม่งเปราะบางว่ะ
โนปอมแพมโนปอมแพมไม่คิดเยอะสมองไอ้
นี่มี
ไม่ร้อยสิบ
ติ่งติ้งติ่งติ้งเลยอ่ะ
คือทำไมเราเอาม่อนมาเป็นภาระวะ
ว่าแปลกๆนะ
เฮ้ยเอารอดเฉยพี่อาร์ต เฮ้ยเกินไปแล้วไอ้ทีมกูโหดกันมากอ่ะ
มีแต่มึงอะโง่
มีดู
ไซเฟอร์เก่ง
กลางตัวไปเม็ดนึงไซเฟอร์กลาง
เฮ้ย
ไซเฟอร์อยู่
อุ้ย อยู่เมนแล้ว
โอ้อะไรพี่ไป combo กับมึงไป
มาดิพี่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 รอดูไอ้เฮียนีออนนะ
report ไอโน่แล้วนะ
ผมว่าให้ร้านเนี้ยมา
มามามาจริง
สวย combo อยู่ combo อยู่ ระวัง โอเคสวยแล้วสวยแล้วไม่เป็นไร
พี่เก่งยิงยิงไงตัวไออันเล็กก็ได้พี่
ไม่โดนนั่ง
โอ้โห
ของเยอะดีเลยค่ะ
เยี่ย มันนัวจัดเลยวะไอ้สัตว์
ไม่ไหวแล้ววะไอ้
เออเอาเลยอาร์ตไอ้เหี้ยมึงอยากใส่อะไรมึงใส่เลยวะ
ระเบิดระเบิดอารมณ์
ระเบิดเวลา
ระเบิดเวลา
กลางคนนึง กลาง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 อยู่นี้อยู่นี้เล็งไว้แล้วตั้งสองเป้ามันเลย ครับ perfect
ยังให้หัวกู
ไปกันต่อไว้อคติดีทุกคน reset อย่าไปคอยตามกลับมาได้
ชอบเดินช้า
โอ้โหในไซส์เข้าแล้ว
เจอตี้ Ezqelusia ตัวไหน Ezqelusia วะกูเดานะเนี่ยเป็นเลสไอ้เหี้ยนั่งยิงอย่างนั้น
แปลก
Ezqelusia โค เก็บไอ้กรีนแบบตรงกลาง ไอ้กรีนมูเมนไอ้สัตว์
จะถึงเวลาที่พี่ต้องเอามังกรไปกินเลือดแล้ววะทุกท่านโปรดสดับรับฟังตั้งสติแล้วเอาใหม่ทีเราวินไว้เราไหวไหม
โอ้เจอ Ezqelusia ไอ้สัตว์มาดิ เกือบนะมึง Ezqelusia ไอ้สัตว์
เอ้ยเราพยายาม control mid ตลอดแล้วก็ win เนี้ยคิดว่ามันน่าจะดันสู้กลางนะระวังด้วยนะ
อยากไปเก็บปืน
อุ้ยกลางมา
เออได้
มีร้อยสี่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 สวย
ครับ ดีนะกูอยู่ไว้ไอ้สัตว์ไม่ยอมเดินไอ้เหี้ยกูแข็งดังหินน่ะเมื่อกี้
แข่งนะ
อะไรแข็งไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยจู่ดิช็อตเนี้ย
ชงไปเขาเล่นหมดนะคนเนี้ยชงมั่วชงซั่วระวัง
ว่าจะเป็นแบบว่าคลิปลุกสตรีมเมอร์อะไร
ไม่มีไอ้เหี้ยมันเคยลงคลิปลุกไอ้สัตว์เล่นสุดน่ะ
แข็งเป็นจู่เลย
เออ
Ezqelusia
ไม่กูชื่อเอ็กซ์
ให้บอมบอมบอมอยู่นู่นในเหี้ยแป๊บนึง
ขนาดนี้เรายังต้องการบอมอีกไหมก็ไม่
ข้ามมันเถอะ
ซ้ายสองซ้ายสองสยองขวัญซ้ายสองสยองขวัญซ้ายสอง
Ezqelusia เจ็บ Ezqelusia เจ็บเออไอ้วิดีซัน
ไม่อยากแพ้อยากแพ้
แล้วทำไมหัวกูไอ้สัตว์
ซ้ายสองสยองขวัญ
ไป control mid เฮ้ยพี่ว่า win นี้เขามีปืนอาจจะสู้กลางนะถ้าเราชนะพี่ว่าเราไหลเลยเมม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 ก็ตรงกลางเลยดิ
ขอมาโดน
อะไรไหล
ไวได้ไหม
ตอนนี้เราต้องมีไหลก่อนเก้าเก้าเดี๋ยวค่อยเล่นต่อโอเคโอเคโอเคน้ำอะไรวะ
น้ำเงี้ยน
โอ้โหเงี้ยนเว้ย
จังเลยเลย
มันติมันติกลับกลับ
สองสามตัวเลยสามตัวเลยเดี๋ยวนี้
หมาไล่ยิงหน่อยพี่
มีเมน
หมาไล่หมาไล่พี่จู
หมากันเยี่ยเหมือนขับรถ
สายก็ต้องเอ
แค่ตัวเดียวพี่
อ่าไอ้โป่งนี่ไม่เจอเฮ้ยในไซส์ในไซส์ไหนมันไม่ต้องเลย
เฮียโดนเอสคู
ไอ้สัตว์มาเว้ยพี่มาเรื่องตายไป
ไม่ต้องละอย่าละอย่าละอย่าละ
เฮ้ยน้องแป๊บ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 มึงฟังพี่มันจนเว้ยเรายัด market สามคนแล้วเราออกหน้า B สองเลยเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้เลยฟังพี่นะรอบนี้พี่ควันกลางลูกเดียวเหมือนเดิมเว้ยแก๊งสามเดินแรงนะเว้ยโอเคป่ะหน้า B เข้าจังหวะสองนะให้ market เข้าก่อนถ้า market เข้าต้องเข้าพร้อมกันนะโอเคตามนี้กลางสามกลางสามเฮ้ยอย่ากลัวอย่ากลัวเดินเลยเดินเลยเดินเลยผมมาก่อนแล้ว
วางแถบ
สวัสดีครับ
เฮ้ยใกล้ได้อยู่ได้อยู่ไหวไหวได้อยู่สามสามไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ไหวไอ้มอน
มีโดนอยู่มีโดนอยู่
ไหวน้อง
มีตัวนึง
นีออน
เฮ้ยนีออนเดินออกมาแล้วเยี่ยโดนมึงเสร็จ
ขวาคู่เลย
ขวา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 คู่เลยอ่ะ
ใส่แล้วใส่แล้ว
สวยแล้วสวยแล้วไม่เป็นไรพี่มองว่าเร็วเหมือนเดิมไม่ได้ละไอ้เหี้ย เอ ห้า เลยมึงฟังกูมานี่แพ้ชนะด้วยตัวเองมานี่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 แพ้ชนะด้วยตัวเองเว้ยแค่นั้นแค่นั้น
เฮ้ยเฮียสแกน
พี่เกดเก็บรถเราเลยพี่
ในไซส์ในไซส์
ไป
ตายตายตาย
เฮ้ยโดนโดนดึงขา
ขอท้ายแปดสิบ
สวย
ไอ้ยี่นำทรงวางเป้านุ้ยไอ้คุลูมู
ฮันแน่เกมกำลังตึงนะสิพัก overtime สักครู่แวะขายสปอนซะหน่อยคลิปวิดีโอนี้กราบขอบพระคุณ GamingNation มากๆกำลังอยากเติม Valorant พอดีเติมยังไงไปรับชมกัน Let's go เติมเงินง่ายๆผ่าน GamingNation ลดเยอะกว่าใครเฉพาะการชำระเงินผ่าน True ดี แท็ก Pay เท่านั้นใช้โค้ด วี เอ แอล ยี่สิบสี่ ดี อี ซี ก็รับส่วนลดไปเลย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกแพ็คเติมได้ทุกเกมกับ สิบเอ็ด เกมดังโดยเฉพาะสาวกเกม Valorant อย่างพวกเราสิทธิพิเศษนี้ใช้ได้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้อย่าช้ากันนะครับเติมปุ๊บเข้าปั๊บและก็กดซื้อผมบอกเลยว่าเซ็ตกำลังน่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเติมถูกคุ้มมีส่วนลดเยอะขนาดนี้ จัดสิครับก็ต้องกราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี GamingNation ด้วยนะครับกลับไปรับชมเกมตึงกันต่อ เอเล่นรอ retake เลยสไปบีสามดีกว่าเราไม่เคยทำ
อ่ะมามามา
จริงๆจริง
ประตูให้นะ เออนี่
shift นะ shift นะเราจะไม่ใช้ของเลยนะเว้ยแค่เราเราเอาไว้นะเสียงมาปุ๊บปาดเลยโอเคปะ shift ไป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 ดูขวาอยู่
shift ไปเลย
ไปกลับกลับกลับคุมแล้ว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 กลับไปเล่น default แล้วก็เออย่าตายนะ skill back site
โดนให้โดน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 
กูติดเสื่อมกูติดดึงกูติดดึงกูติดดึง
กลาง
สวยสวยกูติดดึงกูติดดึงอยู่กูติดดึงอยู่ ไปไปเอโบเอโบ
เอโบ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 
Last player standing. One enemy remaining.
Where is everyone hiding? My, my camera is destroyed. You forget, I always play high stakes.
I know I know I know I know.
มันดัน
อยู่ไหนวะอัดเฮ้ยกูถอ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 ย
ลิงมันมันไปซีทีมันไปซีที
เคลียร์ซ้ายซ้ายไม่มีแท่นปิดนะ
ซีทีสองตัว
โอ้โห สวยแล้วสวยแล้วเก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้วสวยแล้วสวยแล้วถือว่าได้มันไหม
เจอพี่บูมไง
ฮะอะไรหรอ
เจอพี่บูม
บูมไหนไอ้เหี้ยบูมบุรพานะอ๋อเออว่ะเนี่ย แล้วเจออย่างตึงบ้าไปเลยไอ้เหี้ยไม่ใช่นักแข่งเลยกัด โอ้โหแล้วเหี้ยนี่แม่งเล่นก็ตึงได้ไอ้เหี้ยบูมเก็บสี่เกมเปลี่ยนรอเหี้ยอะไรอะเหี้ยบูมไซเฟอร์ไอ้สัสกูไม่รู้เว้ยมันแล้วครับผมว่าเมื่อกี้สู้ได้ดีแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวดูดิกูอะ Ezqelusia เฮ้ยดีนะกูมากกว่า